สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกท่าน และสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน สำหรับวิชานี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูผู้สอนครูจูนครูพิมพ์ชนกวิชัยดิษฐ์ค่ะ วันนี้เรียนเรื่องการลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งได้ค่ะ การลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง พิจารณาหาผลลบของ หนึ่งจุดห้าสาม ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ ให้นักเรียนพิจารณารูปสี่เหลี่ยมนะคะ สองรูป รูปแรกแบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งร้อยส่วน อีกรูปหนึ่งนะคะ แบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน ระบายสีห้าสิบสามส่วน ทั้งสองรูปนี้นะคะ หากเขียนเป็นทศนิยมก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้าสาม ต่อมานะคะ นำ หนึ่งจุดห้าสาม ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็เหมือนกับมีช่องสี่เหลี่ยมที่เท่าๆกัน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ช่อง ลบ ช่องสี่เหลี่ยมออกไป เจ็ดสิบห้า ช่องนะคะ ก็จะเหลือช่องสี่เหลี่ยม เจ็ดสิบแปด ช่องค่ะ หากจะเขียนแทนด้วยทศนิยมก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ค่ะ จากรูปนะคะ จะได้ หนึ่งจุดห้าสาม ลบ ด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ค่ะ
เรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มสอง เล่มสีม่วงนะคะ หน้าที่ แปดสิบเก้า หาผลลบ ให้นักเรียนดูข้อที่สองนะคะ แปดจุดสองสี่หก ลบ ห้าจุดสามห้า แปดจุดสองสี่หก เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ ซึ่งเป็นตัวตั้ง ส่วนตัวลบคือ ห้าจุดสามห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ จากโจทย์เขาให้นำมาลบกัน นักเรียนก็นำ แปดจุดสองสี่หก ลบด้วย ห้าจุดสามห้า แต่เนื่องจาก ห้าจุดสามห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนก็จะต้องทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งโดยการเติมศูนย์ข้างท้ายค่ะ ซึ่งจะได้เป็น ห้าจุดสามห้าศูนย์ นะคะ ต่อจากนั้นก็นำมาลบกันค่ะ แปดจุดสองสี่หก นะคะ หลังจุดทศนิยมเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย และหลักส่วนพัน เพราะฉะนั้นเวลาลบกันก็ให้ลบ หลักที่อยู่ทางขวามือสุดก่อนนั่นคือหลักส่วนพันนะคะ หกลบศูนย์เป็น หก ต่อมา ลบกันในหลักส่วนร้อยนะคะ สี่ลบห้าลบไม่ได้เนื่องจากตัวตั้งคือสี่น้อยกว่าตัวลบคือห้านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องกระจายตัวตั้งในหลักถัดไปนะคะนำมารวมกับหลักส่วนร้อย ก็จะได้ว่า สิบสี่ นำสิบสี่มาลบห้า ได้เท่ากับเก้านะคะ หนึ่งลบสาม ลบไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นจะต้องกระจายหลักถัดไปมานะคะ นั่นคือ สิบเอ็ด ลบสาม ได้แปดนะคะ นักเรียนเห็นจุดทศนิยมไหมคะ ดึงจุดทศนิยมลงมาเลยค่ะ ต่อจากนั้นนำเจ็ดมาลบห้านะคะ ก็จะได้เท่ากับสองค่ะ เพราะฉะนั้น แปดจุดสองสี่หก ลบด้วย ห้าจุดสามห้า เท่ากับ สองจุดแปดเก้าหก เวลาตอบก็ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ตอบ สองจุดแปดเก้าหก ค่ะ
สรุปบทเรียน การลบทศนิยมใช้วิธีการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อน แล้วจึงหาผลลบค่ะ